ที่บริเวณอนุสาวรีย์สองสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี นายธนัช ฉายทวีป นายอำเภอสว่างวีระวงศ์ เป็นประธานเปิดงานสืบสานงานประเพณีสดุดีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ และสมโภชอนุสาวรีย์สองสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งอำเภอสว่างวีระวงศ์ได้กำหนดให้วันที่ เก้า เมษายนของทุกปี เป็นวันจัดงานเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ทั้งสองพระองค์สมโภชอนุสาวรีย์สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ให้เป็นสถานที่รวมจิตใจ และเป็นการร่วมกันสักการะปูชนียบุคคลของอำเภอสว่างวีระวงศ์ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง และสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามให้คงอยู่สืบไป โดยกิจกรรมประกอบด้วยพิธีสมโภชอนุสาวรีย์สองสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ การจัดเวทีเสวนาทิศทางการพัฒนาอำเภอสว่างวีระวงศ์ การแข่งขันตกแต่งขันโตกจากพืชผักผลไม้อินทรีย์ พิธีวางขันหมากเบง ประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ การมอบใบประกาศเกียรติคุณ รางวัลคนดีศรีสว่างวีระวงศ์ และปิดท้ายด้วยการรำถวายสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ โดยนางรำกว่าร้อยคนในสี่ตำบลของอำเภอสว่างวีระวงศ์ มาร่วมรำถวายภายใต้มาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ยังมีการร่วมถวายผ้าป่าสมทบทุนก่อสร้าง และพัฒนาอนุสาวรีย์สองสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ กิจกรรมเสี่ยงเซียมซีการกุศล การจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน และสินค้าเกษตรจากสี่ตำบล สำหรับสองสมเด็จที่ชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ยกย่องเชิดชูเกียรติและเป็นศูนย์รวมจิตใจ คือสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติสโสอ้วน เกิดที่บ้านแคน ตำบลดอนมดแดง บรรพชาเป็นสามเณรและศึกษาเบื้องต้นที่วัดบ้านสว่าง ท่านได้สนองงานสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพญาวชิรายานโรรส เป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน และสังฆนายกองค์แรกของคณะสงฆ์ไทย และสมเด็จพระมหาวีระวงศ์พิมพ์ ธรรมธรรมโร เกิดและศึกษาเบื้องต้นที่บ้านสว่าง ท่านได้ประกอบคุณงามความดีต่อพระศาสนา อเนกอนันต์จนได้รับโปรดเกล้า แต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชสามสมัย เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์และศิษยานุศิษย์พร้อมใจกันสร้างอนุสาวรีย์พระมหาวีระวงศ์และรูปเหมือนของสองสมเด็จไว้เป็นสถานที่เคารพสักการะบูชาของพุทธศาสนิกชน โดยสมเด็จพระมหาวีระวงศ์มานิตถาวโรเจ้าอาวาสสัมพันธวงศ์กรมการมหาเถรสมาคม เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อรำลึกถึงสมเด็จพระคันธุระเจ้าประคุณทั้งสองรูป ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงเกียรติประวัติที่พุทธศาสนิกชนทั่วไปให้ความเคารพศรัทธาและภาคภูมิใจในความเป็นนักปราชญ์อย่างยิ่ง